สวัสดีครับ ผมชนนะครับ ก็ คราวนี้มาเป็นคลิปนะ วันนี้มาเป็นคลิปเพราะว่า จะลองทำดูบ้างว่า เป็นคลิปมันน่าจะ ได้สื่อสารกันได้แบบ อีกรูปแบบหนึ่งแทนที่จะเป็นการเขียนและการถ่ายภาพนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนบันทึกท้องฟ้า ไม่ใช่กล้องดูดาวนะ วันนี้เราจะไม่คุยกันเรื่องกล้องดูดาว จะเป็นเรื่องของ สมุดดินสอ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดดาวว่ามันมีอะไรบ้าง ทีนี้เวลาที่เราออกไป ดูดาวหรือว่าจดบันทึกจะได้ไม่ลืมแล้วไม่พลาดนะ แล้วก็มาแนะนำจริงๆ มันก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานวาดรูปพื้นฐานทั่วไปแหละที่เรามีอยู่หลายๆคนที่เคยตามผมมาและเคยเข้าคลาส เช่น ที่ทางหอจดหมายเหตุดาราศาสตร์ เป็นคนจัดนะครับ หรือเคยไปเจอผมที่ไร่เขาน้อยก็จะทราบพอจะทราบอยู่แล้วแหละว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะเพราะว่ามีหลายคนที่เคยได้ทดลองวาดด้วยตัวเองแล้วนะฮะ ก็ วันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยก็มาลองดูว่ามีอะไรบ้างนะ อันดับแรกนะครับ แนะนำก็คือสมุดนะ สมุดบันทึกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามผมนะ มันต้องเป็นสมุดที่ค่อนข้างจะแข็งอะปกแข็งอะเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ดูนะครับ นี่คือตัวอย่างสมุดบันทึกที่ผมใช้เองนะ คือจริงๆแล้วสมุดบันทึกแบบนี้ จะสังเกตว่าที่ผมเลือกใช้อันนี้เพราะว่าปกเนี่ยมันแข็งนะครับ ปกมันแข็งเวลาเราถือสเก็ตอย่างเงี้ย มันถือได้ด้วยมือเปล่าได้เลยข้างหนึ่งนะครับแล้วก็แนะนำว่ามันควรจะเป็นสันลวดนะคือถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าถ้ามันเป็นสันลวดอ่ะมันถือแบบนี้ได้ครับมันถือด้วยมือเดียวได้แล้วมืออีกข้างหนึ่งเราถือดินสอแล้วก็เขียนได้เลยมันจะสะดวกนะแล้วถ้าปกมันไม่ใช่ปกแข็งอ่ะเวลาเราจับอย่างเงี้ยมันมักจะอ่อนไปอ่อนมาแล้วทำให้ มีปัญหาเรื่องการถือพอสมควรนะครับ สมุดไม่ควรจะเป็นสมุดที่มีเป็น อันที่ไม่มีเส้นดีที่สุดนะอย่างอันเนี้ยไม่มีเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกดีนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าผมมี สมุดที่มันปกอ่อนอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไซส์ A4 จะเห็นว่า มัน แข็งอยู่เหมือนกันพอสมควรนะ ปกมันเป็นพลาสติกหนาประมาณสัก1 มิลน่ะ แต่เวลาอันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่ นะครับ เวลาถืออ่ะ มันยังไม่ มันก็ยังอ่อนยวบได้ครับ มันยังไม่ถนัด ตอนผมใช้เล่มนี้ผมต้อง มี แผ่นรองเขียนข้างล่างที่มันแข็งๆเอามาลองอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้มันคงตัวได้เขียนง่ายขึ้น ทีนี้ขนาดนะ ผมใช้ไซส์ A5 เหตุที่ใช้ไซส์เนี้ยคือไม่จำเป็นจะต้องใช้ไซส์เหมือนผมนะจะใช้ A4 ก็ได้หรือไซส์อื่นก็ได้ แต่ว่าผมใช้ไซส์นี้เพราะว่ามันกระทัดรัดหน่อยหนึ่งคือ A4 มันจะใหญ่ไปนิดนึงเวลาพกมันก็จะพกยากเท่านั้นเองครับ แล้วก็ กระดาษ ทำไมผมใช้ Derwent คือจริงๆอ่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าเท่าที่ลองมานะ ไอของ Derwent อันเนี้ย มันไม่เหลืองนะครับ เก็บไว้กระดาษมันยังไม่เหลือง คือบาง สมุดบางเล่มนะ เป็นกระดาษขาวอย่างนี้ก็จริง แต่ว่ามันเหลืองฮะ มันก็เลยแบบ คือเก็บไว้นานๆมันจะเป็นรอยจุดๆรอยด่างๆด้วยซ้ำไป ไอ้เล่มเนี้ย ยังไม่เคยมีนะ บางช่วงผมหาไม่ได้อะ ผม ก็เลยต้องพอมันมีมาทีหนึ่งอ่ะ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อเก็บไว้เลยสักอีกเป็นสแปร์สำรองไว้อีกเล่มหนึ่งนะครับ นี่คือเรื่องของสมุดเนาะ ประเด็นหลักๆก็คือว่า ไม่มีเส้นนะ ไม่มีเส้น สีขาวปกแข็ง แล้วก็ควรจะเป็นที่เข้าแบบสันห่วงแล้วก็พับได้ เวลาเราถือ วาดรูปเนี่ยมันจะได้วาดได้ง่ายนะครับ ส่วนไซส์ก็แล้วแต่เลย แล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือไซส์เนี้ยผมลองหมดแล้ว ไซส์เนี้ยเวลาเราเขียนหนึ่งหน้าเนี่ย เราจะมีอย่างอันเนี้ยนะ เราจะเขียน Object วาด Object อยู่ด้านบนได้ แล้วข้างล่างก็สามารถที่จะเขียนบันทึกได้พอดีในหนึ่งหน้า A5 แต่ถ้าใช้ A4 อ่ะ อย่างเงี้ย ผมต้องวางสองอันแล้วผมไปเขียนด้านข้างบางทีเขียนไม่พอ คือถ้าเป็น A4 แล้ววาดรูปเดียวมันก็จะเปลืองมากเลย แล้วมันก็จะมีหน้าว่างมากเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมีหน้าหนึ่งที่แบบผมเขียนเต็มหน้า มีปัญหาอะไรหน้าเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือในหนึ่งหน้ามันก็จะโล่งๆหน่อย แต่มันก็ถามว่าเขียนได้ไหมมันก็ดีเหมือนกัน มันมีพื้นที่ให้เราเขียนเยอะดี เพราะถ้าใช้ A5 นะต้องคิดเยอะว่าจะเขียนอะไรลงไปบ้าง ต้องเอาเฉพาะที่จำเป็น อย่างนี้เขียนได้เรื่อยๆนะครับ โอเค นี่คือเรื่องของสมุดเนาะ ต่อไปผมจะแนะนำเรื่องของดินสอ ถ้าถามว่าผมใช้อะไร จริงๆใช้ดินสออะไรก็ได้นะ แต่ตอนหลังนี่ผมใช้ดินสอที่เป็นดินสอกดแท่งใหญ่แบบนี้ เปิดให้ดู โอเค เห็นไหม น่าจะเห็นนะ คือผมก็จะใช้แบบนี้ แต่ถ้าแบบ จะใช้ดินสอปกติก็ได้ ไม่ผิดกติกาอะไรเลย หรือ จะใช้ ดินสอกดธรรมดาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ได้หมดแล้วแต่ถนัดเลย แต่ทีนี้ผมอะ รู้สึกว่าเราใช้ สะดวกในการใช้ไอ้ ดินสอกดไส้ใหญ่อย่างนี้มากกว่านะครับ ก็เลยใช้มาตลอด นะ แล้วก็ผมก็จะมีสองความเขาเรียกอะไรสองความเข้ม ผมจะใช้ 2B นะ แต่บางคนก็คิดว่า 2B อ่ะ มันจะเข้มเกินไป บางคนแบบไม่ถนัดในการควบคุมน้ำหนักมือ คือเขียนไปแล้วชอบ อาจจะดำเกินไปหรืออะไรเงี้ย อาจจะยังไม่คุ้นเคยครับ ก็สามารถจะเลือกใช้ดินสอเบอร์อื่นได้ เช่น HB H อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมจะมีไส้ดินสอ 2B 1 อัน และอีกแท่งหนึ่งเนี่ย แท่งเนี้ยจะเป็น 2H หรือ 4H นะ ก็จะ สามารถที่จะ เขียนดาวที่มันบางลงไปได้นะครับ ก็จะมีใช้อยู่ 2 แท่ง แล้วก็หรือบางทีอ่ะก็ใช้ดินสอกดธรรมดาอย่างนี้แหละ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่มีข้อห้ามอะไรเลยแล้วแต่ถนัด นะครับ อย่างที่2ยางลบจำเป็นต้องมีไหมจำเป็นต้องมีนะครับ ผมจะมียางลบ เดี๋ยวนะ ผมจะมียางลบ อันนี้จะพิเศษหน่อย นะ อันนี้คือยางลบเนาะ มันเป็นยางลบแท่งแหละ อย่างอันเนี้ยผมมี2อัน ยางลบแท่ง จะเป็นแท่งใหญ่อย่างนี้ และอันเนี้ย พิเศษเลยคือเป็นขนาด2มิล ผมเห็นมีขายอยู่ยี่ห้อเดียว นะครับ หาได้ตามพวกร้านขายอุปกรณ์ศิลปะ หรือไม่ก็ใน Shopee เพราะมัน2มิลอ่ะ มันเล็กอ่ะ เราสามารถที่จะเดี๋ยวผมทำให้ดู ทำอะไรได้หลายอย่าง นะ ยกตัวอย่างเช่น ทำให้ดู แล้วเราเขียนอย่างนี้ใช่ปะ หรือเราเขียนดาวก็ได้ เขียนเป็นจุดก็ได้ บางทีมันอยู่ใกล้ๆกันมากอย่างเงี้ย เห็นไหมไม่รู้นะ แล้วผมต้องการลบอันเดียวอ่ะ ผมสามารถเลือกได้เพราะมันเล็กไงครับ มันไม่ต้องใช้ไอ้แผ่นกันลบ รู้จักแผ่นกันลบไหม ผมไม่ได้ใช้แล้วตอนหลังเนี่ยที่มันเป็นแผ่นเงินเงินอย่างเงี้ย เวลาเราจะเมื่อก่อนนะผมไม่มียางลบที่มันเป็นแท่งเล็กอย่างเงี้ย ผมจะต้องใช้แผ่นกันลบเนี่ยวาง บังจุดอื่นไว้ แล้วเราก็ใช้ไอ้ยางลบเส้นใหญ่ๆเนี่ยไปถู จุดประสงค์ของมันก็คือว่าไม่ให้มันไปโดนพื้นที่อื่นครับ ผมจะเห็นเส้นตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลบบางส่วนของเส้นนี้ออกไปให้ดู เราก็วางไว้แล้วก็บังนะครับแล้วก็ลบในช่องในรูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องมีรูอยู่ผมก็ลบ มันก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือ แต่แผ่นกันลบเนี่ยคือถ้าคุณมีดินสอไอ้ยางลบไซส์เล็กเนี่ยไม่ต้องใช้เลย ต่อไปนะครับ นี่คือยางลบอีกแบบหนึ่งนะ มันจะนิ่มๆคล้ายๆดินน้ำมันนะครับยางลบแบบนี้ ภาษาไทยบางคนเรียกยางลบซับช็อกหรือว่า มันมีภาษาอังกฤษแหละ มันอ่านก็ค่อนข้างยากอ่านว่า knead K N E E E A D มันที่แปลว่าปั้นอะแปลว่านวดอะนะครับ คำไอ้ยางลบอันเนี้ยหน้าที่ของมันนะครับ ก็คือเป็นมันจะไม่ได้ลบนะปกติยางลบทั่วไปอ่ะ เราจะถูใช่ไหมมันใช้วิธีการถู แล้วก็ออกมาเป็นขี้ยางลบแบบนี้แต่ว่าไอ้ยางลบชนิดนี้เนี่ยมันใช้วิธีการซับครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราอาจจะต้องปั้นนะ ให้มันมีขนาดพอเหมาะแล้วเราก็กด เพื่อลอก วิธีการทำงานของมันคือเป็นการลอก ผงดินสอที่ติดอยู่บนกระดาษออกมานะครับเพราะฉะนั้นการใช้ยางลบแบบนี้มันอาจจะไม่สะอาด เอี่ยมอ่องก็จริงแต่มันจะสามารถมันจะไม่ทำลายเนื้อกระดาษอ่ะมันจะไม่ทำลายเนื้อกระดาษ นะพอเราใช้อันนี้เสร็จเราก็ใช้ยางลบ ลบซ้ำอีกทีได้ผมแนะนำว่ายางลบ ถ้าจะซื้อมาใช้นะเลือกอันที่มันดีหน่อย เลือกอันที่มันดีหน่อย มันจะนิ่มๆเนาะ อย่างแท่งนี้เป็นของ Pentel แท่งนี้เป็นของ Pentel ดีเลยนิ่มดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็มีขายทั่วไปใช้ของอะไรก็ได้นะครับ แล้วอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่สำคัญ นี่ แท่งเกลี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า blending stump เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์เนาะไอ้ blending stump เนี่ยมันจะ ทำมาจากกระดาษม้วนเป็นแท่งนะครับ ถามว่ามันทำอะไร มันเอาไว้ใช้ทำอะไรมันใช้เกลี่ยครับ จริงๆอ่ะ มันใช้แทนนิ้วเราอ่ะคือเมื่อก็มันก็ใช้นิ้วได้แต่นิ้วมันก็จะดำแล้วมันก็ควบคุมยากไอ้ blending stump เนี่ยมันสามารถจะควบคุม รายละเอียดได้ดีกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดู หลายคนนะถ้าเคยไปเรียนเรื่องสเก็ตกับผมก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า ใช้ทำอะไรนะ โอเค เราป้ายอันดับแรกเพราะว่ามันไม่มี ไส้ดินสอในตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ เราฝนดินสอไว้เนี่ย แล้วก็เราไป เอาปลายของ blending stump ไปลอก ขี้ดินสอออกมา แล้วเราก็มาวาด ไม่รู้มองเห็นป่ะนะ ค่อยๆวาดไป มันเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการวาดพวก เนบูล่าและกาแล็กซี่ แล้วก็อะไรก็ตามที่มัน มีความฟุ้งอ่ะ มีความฟุ้ง มันจะทำได้นุ่มนวลมาก ดีกว่ามือ ดีกว่ามือ นะครับ จะเห็นว่าพอใช้ไปเนี่ย ปลายมันจะดำนะ เราอาจจะต้อง ทำความสะอาด วิธีการทำความสะอาดมันนะ ก็ใช้กระดาษทราย นะ ถูเลย ถูทำความสะอาดแบบนี้เลยครับ ใช้กระดาษทรายเป็นตัวถู กระดาษทรายไม้นี่แหละเบอร์ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ แล้วการใช้กระดาษทรายแบบนี้เรายัง ปรับเชฟของหัวได้นะ จะเอาแหลมมากแหลมน้อยหรือทู่หน่อย หรือจะแบนหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราเลยสามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ ที่ผมคิดว่ามันจำเป็นจะต้องมีนะ แม้กระทั่งถ้าคุณจะใช้ วาดรูปกลุ่มดาวเนาะ ด้วยตาที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย บางจุดบนท้องฟ้า ผมบอกให้ว่าอย่างดาวอ่ะบางทีนะ เราต้องการเวลาเรามองเห็นดาวที่สว่างมันจะมีแสงฟุ้งออกมาใช่ไหม นี่ถ้าคุณมี blending stump อ่ะ มีแท่งเกลี่ยคุณสามารถที่จะ สร้างให้ เห็นไหมไม่รู้ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูหน่อย โอเค ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มืดไปไหม หวังว่ามันจะ ใช้ได้นะ เนี่ย คุณก็สามารถที่จะทำ แสงฟุ้งเพื่อให้ดาวดวงนี้มันสว่างกว่าดาวดวงอื่นได้ มันจะเห็นชัดเลยแหละ มันจะเห็นชัดเลย เราอยู่ข้างกันนะว่าดวงหนึ่งมันจะสว่าง เป็นการเน้นว่าดวงนี้สว่างกว่าชาวบ้านเขา นะครับ มันก็ได้ผลดี หรือบางทีบางพื้นที่บนท้องฟ้าเนี่ย มันอาจจะมีฝ้า บางๆจางๆ ไม่รู้จะวาดยังไง เราก็ใช้ไอ้เจ้าเนี่ยเป็นตัววาดนะครับ อย่างเช่นแถวแถวหางแมงป่องตอนเนี้ยที่ขึ้นมาตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ มันจะมีกระจุกดาวแล้วก็มองเห็น นะครับ แถวๆนั้น แล้วก็มีเนบูล่าที่สว่างมองเห็นได้ด้วย ถ้าฟ้าเปิดนะ ก็สามารถจะใช้ตัวนี้ช่วยได้ นะครับ อ่ะ นี่จริงๆอ่ะอุปกรณ์นี้มีอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำ จะเห็นว่าถ้าใครที่วาดเราต้องการแบบพื้นที่เขียนวงกลมเนาะ เราต้องการจะเขียนวงกลมอะ อย่างผมอะผมเขียนวงกลม จะเห็นว่าผมวาดพวก object ที่เป็น DxO แล้วผมก็เขียนวงกลมเนาะไอ้วงกลมนี้แหละเขียนยังไงเมื่อก่อนนะ ผมก็คิดว่าเออเราใช้แก้วน้ำก็ได้อะไรก็ได้ที่มันกลมๆปรากฏว่า โอ้มันชีวิตมันลำบากอะ่ะ มัน ไม่ดีเลย มาเจอไอ้เจ้าเนี่ย อันนี้ก็ขายในร้านเครื่องเขียน ก็ใช้ได้มันเป็นพวก อะไรก็ได้ที่มันกลมๆครับอย่างเงี้ยก็จะพกง่ายนะ ก็จะพกง่าย ผมก็จะมีอย่างเงี้ยติดอยู่แล้วก็พอจะถ้าต้องการวงกลม ที่จะใช้สเก็ตเราก็ใช้ตัวเนี้ย จะเห็นว่ามันจะเท่ากันทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คืออุปกรณ์ทีนี้ถ้าเราเอาอุปกรณ์ของเราทุกอย่าง ใส่ไว้ในกล่องดินสอนะครับ มันก็จะประมาณอย่างนี้ นะผมก็จะมีกล่องอย่างเงี้ยไปกับสมุดของผม เป็นชุดเรียกว่าชุด ที่ใช้ในการวาดรูปเนาะ ใช้ในการวาดรูป ไปได้หมดนะครับสมุดหนึ่งเล่ม กล่องดินสอ พร้อมแล้ว สำหรับการออกไปวาดรูปแต่ บางคนบอกแต่ มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ สำคัญมากแล้วก็เป็นตัวที่ แนะนำว่าทุกคนต้องมีนะ <coughs> ทุกคนต้องมี มันก็คือไอ้เจ้านี่ ระบบไฟครับเนื่องจากว่าเราวาดรูปตอนกลางคืนนะ ทีนี้มันจะวาดยังไงอ่ะ ถ้าใครเคยไปวาด ที่กับผมก็จะเห็นว่าผมก็จะมีไฟ ให้แต่จริงๆแล้วอยากจะให้แต่ละคนทุกคนมีเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆนะ ไฟอันเนี้ย ผมหามา เรียกว่าแบบ เยอะมากอะตั้งแต่ พยายามหา solution ที่เหมาะสมแล้วก็ตัว Product ที่ดีที่เหมาะสมสำหรับ ใช้งานนะหาไม่ได้ยากมากจนกระทั่งมาเจอ ถามว่าทำไมมันยากเพราะว่า เราต้องใช้สีแดงอันดับแรกมันไม่มีขายในท้องตลาดทีนี้จะทำยังไง โดยมากเนี่ย ก็เราก็ต้องซื้อพวกโคมไฟมาแล้วมาดัดแปลงครับแต่สมัยนี้มันมีโคมไฟที่เป็น LED อย่างอันเนี้ย อันนี้เป็นถ่านนะแต่รุ่นนี้ไม่มีละรุ่นอันใหม่ที่มันมีขายจะเป็นการชาร์จละนะครับ แต่ถ้ายังหาถ่านได้ผมคิดว่าถ่านเปลี่ยนถ่านอย่างนี้ใช้ได้ทนทานกว่า เพราะว่าถ้าใช้แบบชาร์จแบตมันเสื่อม เราก็อาจจะต้องทิ้งมันไปแต่ถ้าเป็นถ่านอย่างนี้เราก็แค่เปลี่ยนถ่านนะครับ แล้วอย่าไปเลือกอันที่สว่างนะเอาเลือกอันที่จางที่สุดเท่าที่เขามีขายเลย นะครับเพราะว่าเราจริงๆแล้วเราไม่ต้องการแสงสว่างที่มันมากเกินไป และอันเนี้ย มันจะมีที่หนีบเห็นไหม <coughs> แล้วมี ท่อที่มันดัดได้นะของเดิมจริงๆมันเป็นสีขาวนะผมต้องเอากระดาษสีแดงมาแปะไอ้เรื่องกระดาษนี้เดี๋ยว เรามาคุยกันอีกทีแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมี3ระดับนะครับ เห็นไหม สว่างแล้วก็ย่อยลงมานิดนึงนะครับ <coughs> อันที่ถามว่า เวลาใช้งานจริงอ่ะ อันที่จางที่สุดอ่ะมันก็อาจจะสว่างเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วที่หาได้ในท้องตลาด ถามว่ามันมีขายที่ไหน มีที่ไทยวัสดุฮะที่อื่นผมยังไม่เจอนะแต่ไทยวัสดุเขาจะมี product อันเนี้ยขายอยู่ผมจำราคาไม่ได้น่าจะ200กว่าบาทมั้งเมื่อก่อนมันประมาณ100นิดๆเองมันขึ้นราคาไปนะครับ ก็ พอได้มาเนี่ยเราหา กระดาษสีแดงซึ่งง่ายที่สุดคือกระดาษแก้วแต่กระดาษแก้วมันก็ยังไม่แดงมันจะออกส้มเนาะ ผมลองหลายวิธีแล้วครับ คุณสามารถใช้กระดาษแก้วได้นะแต่ต้องซ้อนกันหลายชั้นนะครับทางที่สองคือถ้าเราหา สีแดงที่เข้มอย่างนี้ได้นะสีแดงหรือยาทาเล็บก็ได้ที่เป็นสีแดงเข้มเลยนะต้องเอาเข้มแบบ แดงเลือดหมูเข้มๆเลยอะ มาทายาทาเล็บนี่ผมยังไม่เคยลองแต่ว่า มีฝรั่งหลายคนเขาก็เคยลองนะก็ต้องทาหลายชั้นอยู่เหมือนกันนะครับคือทาไปแล้วรอให้มันแห้งแล้วค่อยทาทับอีกทีนึงอะไรประมาณนั้นอะ ลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้หรือ ถ้าจะใช้ฟิล์มอย่างที่ผมใช้เนี่ยอันนี้เป็นฟิล์มนะ ฟิล์มมันเนี่ยซื้อมานานแล้วสมัยก่อนเขา ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีไฟ LED อ่ะเวลาเขาต้องการใช้ไฟสีแดง ตามพวกสถานบันเทิงต่างๆเนี่ย เขาจะต้องเอาฟิล์มสีแดงฟิล์มสีสีเนี่ยไปปิดหน้าสปอตไลท์นะครับอันเนี้ยจะเป็นสีแดงที่ใช้อยู่ ในพวกสถานบันเทิงเดิมมีขายแถวบ้านหม้อตอนนี้ผมไม่แน่ใจบ้านหม้อมีขายหรือเปล่านะครับเพราะว่า สมัยนี้น่าจะเป็น LED สีแดงไปหมดละแต่เนื่องจากว่าของเราเนี่ย งานมันเฉพาะมากเราไม่ต้องการแสงสว่างมากเพราะฉะนั้นมันหายากที่เป็นโคมไฟเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ <coughs> สว่างน้อยๆเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมา DIY เอานะครับ เอาละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับคนที่สนใจเรื่องของ Visual Astronomy แล้วก็การ Sketch หรือการจดบันทึก ภาคกลางคืนนะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน แต่เราก็สามารถที่จะทำได้ และก็ยังสนุก อีกเหมือนกัน นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ